ผ่านไปแต่ละปีคุณรวยขึ้นหรือจนลงครับ รายได้ไม่พอใช้เป็นหนี้เลยอยากจะมาหาเงินจากออนไลน์เพิ่ม เงินเดือนเดือนชนเดือนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการวางแผนทางการเงินเลยนะครับ เอาชีวิตประจำวันให้รอดก่อน จริงๆแล้วจะบอกว่านะครับ ยิ่งคุณมีรายได้น้อย ยิ่งต้องวางแผนเรื่องการเงิน วิธีการจะเป็นยังไง เรามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผม The Yopro นะครับ ช่องของผมสอนหาเงินออนไลน์นะครับ แล้วก็แบ่งปันแนวคิดวิธีการทำธุรกิจและการพัฒนาชีวิตให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่กับหนังสือเรื่อง Money Mindset นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่าก่อนหน้านี้ผมไปเจอประโยคนึงนะครับของโรเบิร์ต คิโยซากิเขาบอกว่า ถ้าคุณอยากจะร่ำรวย คุณต้องเข้าใจวิธีการทำงานของเงิน นะครับ และถ้าอยากจะร่ำรวย คุณต้องเรียนรู้เรื่องการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยนะครับไปรวบรวมหนังสือเกี่ยวกับการเงินนะครับ มาแบบตอนนี้เท่าที่มีอยู่เนี่ยก็ประมาณ 4 เล่มนะครับ ก็เลยเอามารื้อฟื้นอ่านกันอีกรอบนึงนะครับ ตั้งเป้าปีนี้ว่าจะจับสัก 12 ล้านนะครับ ก็ มาเป็นกำลังใจแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเอาหนังสือเล่มนี้นะครับมารีวิวให้นะครับ ใครที่ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามเพื่อที่จะดูเล่มนี้ได้นะครับ ผมจะรีวิวให้ครบทั้ง 50 ตอนนะครับ พยายามเอาใจช่วยหน่อยละกันนะครับ กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็นะครับถ้าเกิดใครมีตังค์นะครับ สามารถที่จะกดลิงก์สั่งซื้อได้นะครับ ที่ผมจะแปะไว้ข้างล่างนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหานะครับว่าตอนที่ 2 วันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
นี่ดูก็รู้ว่านี่ ดูเสื้อนะ ดูเสื้อนะนี่คือแบบ เป็นเสื้อที่ถูกอกถูกใจที่สุดในชีวิตแล้วนะดูนะเสื้อมันเขียนว่าอะไรวะมึงปีนี้รวยขึ้นอีก12 ล้านเศรษฐีคนแรกของตระกูลนะจะเป็นเศรษฐีคนแรกของตระกูล
กิจกรรมหลักนะครับประจำปีของ The Money Coach นะครับก็คือผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะครับเขาจะบอกว่าก่อนสิ้นปีหรือช่วงต้นปีเนี่ยครับเขาจะนั่งประเมิน ความมั่งคั่งของตัวเองนะครับด้วยการที่ประเมินว่า ปีที่ผ่านมาเขารวยขึ้นหรือจนลงนะครับคุณก็สามารถที่จะเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ ซึ่งผมเองก็หลังจากที่หลายปีก่อนมีโอกาสได้เทรนกับโค้ชหนุ่มนะครับหรือว่า The Money Coach นะผมก็เอาแนวทางนี้มาเขียนของผมเองเหมือนกันทุกปีนะครับ 1. ประเมินความมั่งคั่งของตัวเอง 2 นะครับ ประเมินว่าปีนี้ฉันจะสร้างรายได้เพิ่มกระเป๋าที่ 3 4 5 ได้ยังไงนะครับ คือผมจะเพิ่มอย่างน้อยช่องทางทำเงินทุกๆ ปีละ 1 ช่องนะครับ แล้วก็ control ให้มันอยู่นะครับ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะ control อยู่เสมอไปนะครับ อันนี้มันอาจจะกำไรมันอาจจะได้ในช่วงปีแรกแต่ปลายปีมันอาจจะเริ่มฝ่อไม่เป็นไร ถ้างั้นเราก็สร้างช่องทางรายได้ใหม่นะครับ ใครอยากจะเอาเทคนิคหรือว่าแนวคิดนี้ไปปรับใช้ก็ได้นะครับในการบริหารการเงินแล้วก็บริหารการวางแผนชีวิตของคุณนะครับ ก็คือนะครับเพิ่มช่องทางรายได้ของตัวเองขึ้นทุกปีนะครับ อย่างน้อยปีละ1ช่องทางนะครับ แล้วก็พยายามบริหารจัดการให้มันได้นะครับ คนรวยเขาจะมีช่องทางรายได้มากกว่า 3-5 ช่องทางนะครับ มากกว่านะครับ 3-5 ช่องทาง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเกิดคุณมีรายได้ในการทำเงินของคุณเข้ามา 3 ช่องทางหรือว่า 5 ช่องทาง ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นึกภาพไหมแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะรวยแบบระดับพิเศษมากกว่านั้น คุณต้องหาวิธีสร้างรายได้ให้มันเข้ามามากกว่านั้น เพราะว่าอะไรครับ 3-5 ช่องทางยังไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะผ่านวิกฤตไปได้เวลาที่คุณเจอวิกฤตนึกภาพไหมนะครับวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตสุขภาพ วิกฤตครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกด้วยนะครับว่าแต่ละช่องทางเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะดูแลมันได้ดีที่สุดกี่ช่องทางนะครับความถนัดความเชี่ยวชาญของคุณตัวไหนยังขาดอยู่ คุณควรจะต้องไปเรียนรู้เสริมเพิ่มขึ้นนะครับปีนี้ยังทำช่องทางเพิ่มไม่ได้ ปีหน้าปีต่อไปไปใส่ความรู้เติมความรู้เข้ามานะครับคุณก็จะสามารถที่จะหาวิธีการทำเงินเพิ่มขึ้นได้ทุกปีนะครับเอาวิธีการนี้ไปปรับใช้ก็ได้ อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวของผมนะแล้วก็ส่วนเทคนิคของ โค้ชหนุ่มนะครับก็คือว่า ก่อนที่นะครับเขาจะทำแบบที่ผมพูดเนี่ยนะครับเขาเอากระดาษมาก่อนนะครับด้วยการเอากระดาษ A4 มาหนึ่งหน้านี่แหละนะครับแล้วก็ขีดแบ่งครึ่งนะครับขีดแบ่งครึ่งแล้วก็เขียนซ้ายขวานะครับด้านซ้ายเขียนว่าทรัพย์สิน คำว่าทรัพย์สินนะครับก็เช่นนะครับเงินฝากนะ ฉลากออมทรัพย์กองทุนรวมต่างๆนะครับมีหุ้นไหมนะครับมีหุ้นสามัญมีบ้านมีรถยนต์มีทองคำสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นช่องทางทำเงินให้กับคุณนะครับเขียนมันออกมาช่องทางทำเงินคือตัวที่เป็นทรัพย์สินนะครับหรืออาจจะไม่ได้เป็นตัวทำเงินก็ได้แต่มันเป็นตัวที่คุณถือครองแล้วมันเกิดมูลค่าอยู่นะครับอย่างบ้านอย่างรถเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของคุณในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือในระดับที่เป็นทรัพย์สินนะครับยังไม่ต้องมองในแง่ของเรื่องการลงทุนนะครับส่วนอีกฝั่งขวานะครับคุณก็มาเขียนว่า แล้วรายจ่ายที่เป็นหนี้หลัก นะครับก็คือบรรดาหนี้ทั้งหลายนะครับ คุณมีอะไรบ้างนะครับหนี้บัตรเครดิตมีไหมนะครับหนี้ผ่อนรถมีไหมหนี้ผ่อนบ้านมีไหมเดือนละเท่าไหร่นะครับแล้วก็อะไรอีกอื่นๆนะครับที่เป็นรายจ่ายของคุณนะครับหนี้นอกระบบนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลเหล่านี้เป็นต้นนะครับกู้มาเรียนมีไหมนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับคุณก็เขียนมาอีกช่องหนึ่งนะครับถ้าคุณเขียนแบบนี้เนี่ยนะครับคุณจะเห็นภาพว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคุณก็เอามูลค่าของทั้งสองฝั่งมารวมกันนะครับมารวมของแต่ละช่องนะรวมของช่องนี้แล้วก็รวมของช่องนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็มาเปรียบเทียบกันว่าฝั่งไหนมีมูลค่าเยอะกว่านะครับถ้าฝั่งหนี้มีมูลค่าเยอะกว่าแปลว่าคุณต้องสร้างฝั่งที่เป็นมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นหรือต้องหาช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิด นะครับฝั่งที่เป็นทรัพย์สินของคุณ มีค่าเป็นบวกหรือมีเยอะกว่าก็ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับคุณเริ่มมีการวางแผนทางการเงินที่ดีแล้วนะครับมีวางแผนทางการเงินที่ดีแล้วแต่มันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วไหมนะครับจริงมันอาจจะค่อยๆโตขึ้นจากปีที่แล้วนะครับจริงๆวิธีการลงทุนที่ถูกต้องมันควรจะโตขึ้นแต่ถ้ามันไม่โตขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าคุณลงทุนผิดนะครับอาจจะเจอกับสถานการณ์บางอย่างนะครับอันนี้คือแนวทางที่ โค้ชหนุ่ม นะครับได้แนะนำไว้ให้นะครับจริงๆในนี้มีเคสกรณีศึกษาด้วยนะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับเดินเข้ามาหาแล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่ทำแบบที่โค้ชบอกทุกปีเลยโน่นนั่นนี่จนกระทั่งนะครับ ตอนที่ พี่คนนี้มีอายุ 60 นะครับแล้วก็เดินเข้ามาหาโค้ชหนุ่มโค้ชหนุ่มปีหน้าพี่จะเกษียณแล้วนะขอบคุณมากความรู้ทางการเงินที่ให้มานะครับ ตอนแรกเราก็วางแผนทำการเงินแบบนี้ไว้ทุกปีทุกปีตลอดเก็บทรัพย์สินไว้ตลอดตอนแรกก็หวังเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถดูแลแฟนดูแลลูกเวลาที่เกิดเราเกิดอุบัติเหตุไปเนี่ยนะครับจะได้ช่วยทรัพย์สินเหล่านี้จะได้ช่วยดูแลเขาได้ แต่นะครับพอวางแผนเข้ามาถึงจุดหนึ่งเนี่ยครับเขาเริ่มแบบมั่นใจไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว แต่คนที่เราเป็นห่วง เขากลับเสียไปก่อนนะครับตอนนี้ก็จะเหลือแค่เขาคนเดียวกับลูกที่บ้านนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าแม้จะไม่มี คู่ชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กังวลเรื่องที่จะต้องหาเงิน มาใช้ในระหว่างช่วงที่เขาเกษียณไปจนถึงตอนที่ 80 นึกภาพไหมนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะวางแผนเพื่อใครนะครับวางแผนเพื่อตัวเองวางแผนเพื่อคนที่คุณรักแต่คุณควรจะต้องวางแผนนะครับแต่นี้มาสู่คำถามประเด็นหลักๆก็คือว่าคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า แล้วได้น้อยๆเนี่ยนะครับจะวางแผนยังไง ทำไมต้องวางแผนจริงๆเนี่ยโค้ชหนุ่มย้ำเลยนะครับว่ายิ่งรายได้น้อยนะครับก็ยิ่งต้องวางแผนเพราะอะไรครับเพราะคุณจะได้เห็นว่าช่องโหว่ที่เงินคุณมันไหลออกเนี่ย มันมีกี่รูการที่คุณจะเดินหน้าไปเนี่ยนะครับเรือมันจะต้องไม่มีรูรั่ว นะครับแต่ถ้าเกิดมันยังมีรูรั่วที่คุณไม่รู้เลยเนี่ยนะครับอันนั้นอันตรายเพราะฉะนั้นนะครับการวางแผนทางการเงินเนี่ยมันก็จะทำให้คุณช่วยจัดการแล้วก็มีวินัยในการเก็บมีวินัยในการใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่นะครับยังมีเงินน้อยๆนะครับให้เคล็ดลับไปนะครับวิธีการเก็บเงินวันละ10 บาท นะครับวิธีการเก็บเงินวันละ10 บาทกับเก็บให้ได้วันละ10 บาทเก็บให้ได้วันละ5 บาทเก็บให้ได้วันละ20 บาท สิ่งที่คุณจะได้ไม่ใช่ว่าคุณจะรวยขึ้น แต่สิ่งที่คุณจะได้คือวินัยในการออม วินัยในการระวังเรื่องการใช้เงินวินัยในการคิดถึงว่าสิ่งแรกที่ฉันจะต้องทำคือฉันจะต้องจ่ายให้ตัวเองก่อนที่จะเอาไปใช้จ่ายนี่อันนี้คือวิธีการคิดหลักการคิดต้นๆนะครับของคนรวยคือเขาจะเก็บออมก่อนเก็บออมไว้เพื่อลงทุนเก็บออมไว้เพื่อไปทำธุรกรรมอะไรอื่นๆที่มันมีมูลค่าเริ่มจากสิ่งง่ายๆเหล่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ